โอกาสสร้างบุญ โอกาสสร้างบารมี ร่วมสร้างตึกพัฒนาจิตใจ อนุสรณ์ท่านพ่อเฟื่องโชติโก โรงพยาบาลระยอง สะดวกโอนเงินเข้าบัญชีออมทรัพย์ ธนาคารกรุงไทย สาขาท่าประดู่ ชื่อบัญชี โรงพยาบาลระยอง อนุสรณ์ท่านพ่อเฟื่องโชติโก เลขที่ 235 013 7236 235 013 7236 หรือติดต่อสอบถามท่านพระครูสมุสุชินปริปุณโญ หมายเลขโทรศัพท์ 081 454 8658 081 454 8658 เมื่อคิดจะให้ กระแสบุญก็เกิดขึ้นแล้ว